เคยรู้สึกกันไหมครับว่าซอฟต์แวร์มาตรฐานที่ใช้อยู่เนี่ยมันก็ดีนะ แต่บางทีมันก็ไม่พอดีกับธุรกิจเราเป๊ะๆ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเครื่องมือเจ๋งๆ ใน SAP Business One อย่าง User Defined Fields กับ User Defined Tables จะช่วยให้ซอฟต์แวร์ปรับตัวเข้าหาเราได้ยังไง ใช่เลยครับ ธุรกิจแต่ละที่ก็มีวิธีทำงานมีขั้นตอนเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร แต่พอเราใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูป กลายเป็นว่าเราต้องไปปรับกระบวนการของเราให้เข้ากับโปรแกรมซะงั้น เอ๊ะมันน่าจะกลับกันหรือเปล่าครับ จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถปรับตัวซอฟต์แวร์เนี่ยให้มันเข้ากับธุรกิจของเราได้ และคำตอบก็อยู่ตรงหน้าเรานี่เองครับ ใน SAP Business One เขามีเครื่องมือมาให้พร้อมเลย เราเรียกมันว่า User Defined Fields หรือเรียกสั้นๆว่า UDF กับอีกตัวคือ User Defined Tables หรือ UDT สองตัวนี้แหละครับ คือพระเอกที่จะช่วยเราเพิ่มช่องข้อมูลหรือสร้างตารางใหม่ขึ้นมาได้เอง ที่สำคัญคือไม่ต้องเขียนโค้ดแม้แต่บรรทัดเดียว โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำกันเนี่ย เรามาปูพื้นฐานกันก่อนดีกว่า มันทำความเข้าใจกันให้ชัดๆ ไปเลยว่า ไอ้เจ้า Fields กับ Tables เนี่ย มันต่างกันยังไง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสถานการณ์แบบไหนควรจะเลือกใช้อะไร ในสไลด์นี้เปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ User Defined Field หรือ UDF เนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เราเอาป้ายข้อมูลเล็ก ๆ ไปแปะเพิ่มบนแฟ้มเอกสารที่เรามีอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น เรามีแฟ้มข้อมูลพนักงานอยู่ แต่อยากจะเก็บข้อมูลเลขทะเบียนรถเพิ่มเข้าไปเนี่ยแหละครับ ใช้ UDF แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ได้อยากแค่เพิ่มป้าย แต่อยากจะสร้างตู้เก็บเอกสารใหม่เอี่ยมทั้งตู้เลย เพื่อเก็บข้อมูลชนิดใหม่โดยเฉพาะ เช่น เก็บรายชื่อรุ่นรถทั้งหมดที่บริษัทมี แบบนี้แหละครับ คือหน้าที่ของ User Defined Table หรือ UDT เอาละทฤษฎีพอแล้วได้เวลาลงมือทำจริงกันแล้วครับ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกก่อนเลย นั่นก็คือการสร้าง field หรือ UDF เพื่อเพิ่มช่องข้อมูลที่เราต้องการเข้าไปในหน้าจอเดิมๆ ที่เราใช้งานกันอยู่ จะบอกว่าการสร้าง UDF เนี่ยง่ายมาก ๆ เลยครับ มีแค่ สี่ step ง่าย ๆ แค่นั้นเอง หนึ่ง เลยคือเข้าไปที่เมนู Customization Tools สอง คือเลือกเลยว่าจะเพิ่ม field นี้ตรงไหน สาม ก็กำหนดรายละเอียดของ field และสุดท้าย สี่ กด Add ยืนยันไปเลย ปึ้ง เสร็จเรียบร้อย ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้ในขั้นตอนที่เรากำหนดคุณสมบัติของ field เนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันมีประเภทของข้อมูลให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยครับ อย่างในสไลด์นี้ก็เป็นตัวอย่างที่ใช้กันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น alphanumeric ก็คือพวกตัวอักษรข้อความทั่วไป หรือจะเป็น date slash time สำหรับเก็บวันที่เวลา หรือพวก units and totals ที่เอาไว้เก็บข้อมูลตัวเลขเกี่ยวกับการเงิน หรือแม้กระทั่งแบบ general ที่เอาไว้แปะลิงก์หรือใส่รูปภาพก็ได้ จะเห็นว่ามันยืดหยุ่นมากๆเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ มีเรื่องสำคัญมาก ๆ ที่ต้องระวังไว้อย่างหนึ่งเลยนะ คือถ้าเราสร้างไปแล้วแล้วอยากจะลบ UDF ทิ้งเนี่ย ต้องคิดให้ดีๆ นะครับ เพราะการลบเนี่ยมันย้อนกลับหรือ undo ไม่ได้ แล้วข้อมูลทั้งหมดที่เคยกรอกไว้ใน field นั้น หายเกลี้ยงเลยนะครับ หายไปแบบถาวรเลย เพราะฉะนั้นก่อนจะลบอะไร ต้องมั่นใจจริง ๆ หรือสำรองข้อมูลไว้ก่อนนะครับ อันนี้ย้ำเลยนะสำคัญมาก โอเค ตอนนี้เราสร้าง field กันเป็นแล้วใช่ไหมครับ มาต่อกันที่ทักษะที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการสร้างบ้านให้กับข้อมูลของเรา หรือก็คือการสร้าง Table หรือ UTD นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละครับที่จะเป็นเหมือนคลังข้อมูลให้เราเอาไปทำเป็น list รายการตัวเลือกเท่ๆกัน วิธีสร้าง Table ก็ง่ายไม่แพ้กันเลยครับ เข้าไปที่เมนูเดิมเลย แต่คราวนี้เลือกเป็น User Defined Tables จากนั้นก็แค่ตั้งชื่อตารางใส่คำอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ สำหรับตารางข้อมูลทั่วไปที่เราจะใช้ทำเป็น list ตัวเลือกเนี่ย ให้เลือก Object Type เป็น No Object ไปเลยครับ พอเสร็จแล้วก็กดอัปเดต แค่นี้แหละครับ เราก็ได้ตารางใหม่มาพร้อมใช้งานแล้ว อ่ะ แต่ว่าการมีแค่ตารางเปล่าๆ มันก็ยังเหมือนมีแค่กล่องเปล่าๆ ใช่ไหมครับ มันยังไม่มีประโยชน์อะไร ขั้นตอนต่อไปนี่แหละครับ คือการเอากล่องใบนี้ไปใช้งานจริง ซึ่งจะทำให้การปรับแต่งของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วก็ส่งพลังขึ้นมาทันทีเลย และแล้วก็มาถึงส่วนที่ผมว่าสนุกที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือการจับเอา สอง อย่างที่เราสร้างไว้คือ Field กับ Table มาเชื่อมเข้าด้วยกัน เพื่ออะไรนั่นแหละครับ ก็เพื่อสร้างสุดยอดช่องกรอกข้อมูลที่มีรายการตัวเลือกให้เราคลิกเลือกได้เลย ไม่ต้องพิมพ์เอง ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันช่วยลดความผิดพลาดจากการพิมพ์ผิดได้แบบมหาศาลเลยล่ะครับ วิธีการก็ง่ายมาก ๆ ครับ ตอนที่เรากำลังสร้างหรือแก้ไข UDF ของเราเนี่ย ให้มองหาเมนูที่ชื่อว่า validation พอเจอแล้วก็กดเข้าไปเลย จากนั้นเลือกประเภทการตรวจสอบเป็น link to entities พอกดปุ๊บ มันจะมีตัวเลือกใหม่โผล่ขึ้นมาให้เรา set link table เราก็แค่กดแล้วก็เลือกตารางหรือ UDT ที่เราเพิ่งสร้างไปก่อนหน้านี้ พอกดบันทึกปุ๊บ ระบบมันจะจัดการเชื่อมทุกอย่างให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยครับ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ตันตันตันจากช่องกรอกข้อมูลธรรมดาธรรมดา UDF ของเราจะกลายร่างเป็น drop down list สวยๆ ครับ ที่มีรายการตัวเลือกให้คลิกได้เลย ซึ่งข้อมูลตัวเลือกทั้งหมดใน list เนี่ย มันก็ถูกดึงมาจากตาราง UDT ที่เราสร้างและใส่ข้อมูลเอาไว้นั่นเอง สะดวกสุดๆ ไปเลยใช่ไหมครับ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า แล้วไอ้ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ย มันมีประโยชน์กับธุรกิจจริง ๆ ยังไงบ้างนะ เอาละครับ เรามาดูผลลัพธ์ที่จับต้องได้กันดีกว่า ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ประโยชน์ข้อแรกเลยคือ มันช่วยบังคับให้ข้อมูลของเราเป็นมาตรฐานเดียวกันครับ ลดการพิมพ์ผิดพิมพ์ตกไปได้เยอะมาก สอง คือเราสามารถเก็บข้อมูลเฉพาะทางของธุรกิจเราได้ ซึ่งปกติซอฟต์แวร์สำเร็จรูปไม่มีให้ สาม คือมันช่วยให้ทีมงานทำงานได้เร็วขึ้นเยอะเลยครับ แค่คลิกเลือกไม่ต้องมานั่งพิมพ์ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันคือการเปลี่ยนแนวคิดจากการที่เราต้องปรับตัวเข้าหาซอฟต์แวร์ มาเป็นซอฟต์แวร์ต้องปรับตัวเข้าหาธุรกิจของเราครับ และทั้งหมดนี้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ต้องเขียนโค้ดเลยแม้แต่บรรทัดเดียว
พอได้เห็นพลังของการปรับแต่งแบบนี้แล้วก็น่าจะมีไอเดียดีๆผุดขึ้นมากันแล้วใช่ไหมครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ กระบวนการทำงานส่วนไหนในองค์กรที่น่าจะถูกหยิบมาปรับปรุงให้ดีขึ้นเป็นอันดับแรกด้วยเครื่องมือนี้ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ